ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห เข้ามือกับเกษตรศาสตร์ครับ ผมครับเป็นตุ๊กกบอีกแล้วครับ โอ้โหลูกออกมาครับหมายเลขสี่ไปอีกแล้ว ออกไม่ออกครับลูกดี
ครับผม โอ้
ถึงบอก
มัน
เห็นเอาตอนครับ
สนุกสนุกเรา
เห็นอย่างนี้ก็เลยต้องเป่าครับ
ฮะเออ
อาจารย์เคครับ
สนามสองเป็นไงฮะอาจารย์ครับผม
ก็เพิ่งเริ่มเล่นครับมา
อ่า
ยังดูไม่ออกครับสูสีกันครับ
ครับโอ้โหดูสูสีดูดีครับผม
เกษตรศาสตร์ว่ายังไงครับ
อ่า
รุ่นเก้าปี
เก้าปี
ครับ
เก้าปีเกษตรศาสตร์เก้าปีปราโมชวิทยารามอินทรา
โอ้โห
ครับผม
ถือว่าโอ้โหตีโค้งหนีครับเกษตรศาสตร์ถึงไม่ถึงครับ
เก้า ว่าไงตีโค้งเลยเหรอครับ
ครับผมโอ้โหดู
ตีโค้งเลยฮะ
turnover กลับแล้วไปแล้วครับ
เอ้า ปราโมชมา
โอ้โหมาโพด
ตีโค้งยังไง
มายังไงเนี่ยโอ้โห
โอ้ โห
โอ้โหลูกนี้โอ้โห
นี่ ข้างสนามปรบมือเกี่ยวเลยฮะหมายเลขอะไรฮะหันหลังซะหน่อย
ใช้โอกาสอะไรนะ
ย่องย่องอยู่ยี่เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่ครับแม่มองไม่เห็นครับ
ยี่สิบเท่าไหร่นะ ชื่ออะไรไม่รู้ยี่สิบ
ยี่สิบหมายเลขยี่สิบครับ
ยี่สิบ
โอ้โห
เดี๋ยวไปแอบ
ใช้โอกาสอะไรนะจอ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 
ไปแอบดูชื่อน้องอะไรไม่รู้
ครับผมจอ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 
ชอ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  ฉกฉวย
และช่วงชิง
ช่วงชิงด้วย
โอ้โหเป็นแบบเพื่อนงงครับว่ามาอย่างไง
อ่า สนามหนึ่งเป็นไงฮะเห็นลุมลุมกันอยู่
โอ้ โหยังกองอยู่นั่นเลยครับ
เนี่ยดูดูกัน
อยู่หน้าท้ายนะครับ
อยู่ด้านใต้
ครับ
ลุมลุมกันอยู่ เป็นแผนปลาลูกคอก
ครับผม
อ้าวบอลออกมาที่ปราโมทอีกแล้ว อ้าวยี่สิบสี่อีกแล้ว
หายไปครับ
ยี่สิบสี่นี่เป็นใครไม่ได้ชื่อน้องเกื้อ
น้องเกื้อครับไม่
น้องเกื้อ
ตัวเด็ดตัวเด็ด
ตัวเด็ดของปราโมชวิทยารามอินทราเลยเนี่ย
ครับผมเก็บไว้นานครับ
โอ้สุดยอดเลย
ผมเพาะเพาะผมไว้นานครับทีมนี้
บ่มไว้นานไม่เป็นไรครับเกษตรศาสตร์ไม่เป็นไรพวกเราเอาใหม่
สู้สู้
นี่เกษตรศาสตร์บอกไม่เป็นไร
โค้ชยืดบอกเดี๋ยวเราแก้เกมแป๊บหนึ่ง
ครับผมแก้เกมแป๊บเดียวนี่
โค้ชยืดครับผม ส่งตัวเด็ดเดินไปสามสี่คน
นี่ พี่ยืดพี่ยืดส่งตัวเด่นลงไปสามสี่คนแล้วไงนี่พี่ยืดบอกนี่
ครับผม เอ้ยเราจัดแล้ว
อ่า ปราโมชวิทยาบอกว่าพวกเราถอยมาก่อนนี่อาจารย์คุณพ่อ พี่ต้องอย่าเพิ่งนี่เออพี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวอย่าให้เล่นเลย
เล่นไม่ได้ครับ ทีมเกษตรบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งลา
ให้ผมมาถึงตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับมาเหมือนกันครับฝั่งนี้ครับถึงไหมครับโอ้โห
เดี๋ยว ฝั่งสนามสอง
ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับน้องหยุดครับโอ้โห
เบรกแล้วลูกเบรกแล้วลูกเออเออเออ
เสียงนกหวีดนะครับหรือเราจะไปกบเสียงนกหวีดคนเนี่ย
ครับผม ฮะ
เราไปกบ
แล้วก็นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เราก็พากตาม
อ่า
บรรยากาศให้สนุกสนานครับเราจะได้ไม่เครียดนี่มาแล้วครับ
ตามบรรยากาศไป อ่า
เกษตรศาสตร์มาเลยครับตัวอ้วนครับกอดบอลแน่นครับ
นี่ เกษตรศาสตร์
ดันครับ
อ่า
โอ้โห ดึงมาได้อีกแล้วน้องอะไรนะเกื้อครับ
น้องเกื้อ
ไปอีกแล้วครับถึงไหมนะหมายเลขยี่สิบสี่ครับโอ้
นี่ น้องเกลือนี่จะได้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสครับผม
นะครับ
ครับผม
โอ้สอบอะไรติดครับเนี่ย
สอบ เอ บี ซี ติดครับผม
เอ บี ซี ติด
ครับผม
เลยได้ไปฝรั่งเศส
ได้ไปฝรั่งเศสครับผม
โอ้โหผมนึกว่าเตะด็อกชนคานแล้วได้ไป
ผมผมผมมั่วแล้วผมมั่วแล้ว
นะครับ
ครับผม
นึกว่าเตะด็อกชนคานแล้วได้ไป
อ๋อไม่แล้วก็เตะฟรีคิก
อ๋อฟรีคิกอ๋อของเราน่าจะมีเตะด็อกเลยเห็นบ้างนะ
ครับผม ก็มีมีเหมือนกันนะกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ครับผม
ฮะ ช่วงนี้อยู่ว่างๆก็เซลฟี่ไปนะทางด้านข้างสนามครับผม
ครับผม ก็ดู
เซลฟี่กับคุณแม่ไปก่อน
ครับนานๆจะเห็นลูกเล่นกีฬา
คุณแม่บอกว่า มานี่ลูกมานี่ลูกมาเซลฟี่กับคุณแม่กันเร็ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะเอาลูกไปไปลงไลน์ให้เพื่อนดูหน่อย
ใช่ครับลงเฟซให้เพื่อนๆได้ดู
อ่า ครับผมลงเฟซลงไลน์กันไป
ว่าลูกเราเล่นกีฬาแล้วแข็งแรงมีเพื่อนเห็นไหมครับ
อ่าครับผม เธอเธอลูกฉันเนี่ยได้ออกกำลังกายเล่น Rugby นะทีมมี Rugby กีฬานักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะเธอ
อ๋อ ใช่อ่า
อ่า
เอาลูกมาเล่นด้วยกันสิครับเนี่ย
ครับผมมาเอ๊ะอยากไปบ้างเลยปีหน้าไปได้ไหม
ครับผม อ่า
อ่า
ติดต่อได้เลยครับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะครับ
ติดต่อได้เลยครับผม ครับ
สาธิตเกษตรก็ดีนะครับ ปราโมชวิทยาก็ดีนะครับ
ครับผม
วชิราวุธวิทยาลัยนะครับ
ครับ
รอราวิทยาลัยก็ดี
ครับ
ก็หลายๆโรงเรียนครับที่
อ่า
อนาคตจะทำทีมนะครับ
ครับ
ก็ขอต้อนรับอยู่สมาคม Rugby ครับสังคม Rugby เราครับ
ได้ยินข่าวว่า สโมสรทหารอากาศนะครับ Rugby ฟุตบอลนั้นก็ได้
ครับผม
เซ็นสัญญากับน้องๆหลายคนแล้วครับ
โอ้โห
จากมี Rugby ครับผม
โอ้โหอย่างนั้นเลยครับ
เข้าสู่อะคาเดมี่ของกองทัพอากาศครับ
อาคาเดมี่ ครับผม
ครับผม
โอ้โหถือว่าเป็นการพัฒนาขั้นต้นครับตอนนี้
จะได้ไม่ต้องโดน ตำรวจทหารเรือหรือว่าทหารบกเอาไปเล่นก่อนครับผม
อ๋อนี่คือแผนการ
อ่าแผนการของกองทัพอากาศเราครับ
ครับผม
ครับเซ็นสัญญาตั้งแต่เด็กเลยครับผม
โอ้แผนแผนอนาคตไฟแดนไปแล้วครับเกษตร
อ่า ไปแล้วฮะเกลือไปอีกแล้วฮะเกลือโดนแท็กแล้วเกลือ
สนาม
ไง
สนามซ้อม
ถ่ายแล้วมั้ง
เกษตรเกษตรศาสตร์ตีท้ายคืนแล้วครับแม่
เกษตรเป็นไง ตีไทยคืนได้แล้วโอ้โหจันเลยส่งสัญญาณมาเสมอหนึ่งหนึ่งครับผมโอ้โห
ครับผมโอ้โห ครับผมใช่ครับแม่เกษตรศาสตร์ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ครับผม
รุ่นเก้าปีมาแล้วครับตอนนี้
เก้าปีมาแล้ว
ไปขึ้นไปครับ
นะ
เป็นยังไงครับดูครับออกไหมครับบอลครับ
เป็นไงฮะ
ป่าบอลวิทยาเก็บบอลขึ้นมาครับ
ผู้สิน้
โอ กลับไปเหยียบเส้นออกหรือเปล่า
ใน สนามสองนั่นก็คือพี่จับครับผม
ผิดจับครับ
สนามหนึ่งนั้นพี่โต้งครับผม
โต้
กับพี่เต้
เตะครับ
อันนั้นพี่จับกับอาจารย์อวย
เดลเดียวครับ อาจารย์อวยครับ
ครับ
แล้วก็มี พี่โฮนะครับคอยดูแลอยู่
พี่โฮดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับผม
ช่วงนี้เป็นมินิ Rugby ครับผมให้
ครับ
บรรดาทีม
ทีมรุ่นใหญ่อ่า
สิบห้า สิบแปดสิบเก้าโอ้สิบแปดปี
แต่ ได้พักผ่อนนิดนึงสร้างกล้ามเนื้อให้เต็มที่
ได้พักผ่อนก่อน ครับผมจะได้อ้าวลงไปใหม่ครับหมายเลขสิบฮะ
ครับ รอบต่อไป โอ้โหผู้ปกครองดูเลยครับหัวกระแทกพื้นครับ
อ้าว เชิญเชิญพี่ยืดหน่อยพี่ยืดดูหน่อยเร็วพี่ยืดดูหน่อย
เร็วครับเกษตรเกษตรศาสตร์ยืดยืดยืดดูน้องหน่อย
พี่โต้งสั่งเบรกก่อนพี่โต้งพี่โต้งครับสั่งเบรกก่อนครับพี่โต้งครับอ่า
โต้งเบรกก่อน โต้งเป่าก่อนเร็ว
โต้งสั่งเบรกก่อนครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับ
อ๋อลุกแล้วครับ
โค้ชยืดโค้ชยืดถามแล้วบอกแข็งแรง ไปแล้วครับ
อ่าเราเป็นห่วง
ไปตามไปครับ
ครับผม
ทรายอีกแล้วครับมาโค้ชปราโมทครับ
ปราโมทวิทยาธรรมชาทายอีกแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับทางด้าน
โอ้โห โค้ชยืดอุ้มออกมาเองเลย
เกษตรศาสตร์ครับ หมดเวลายังครับสนามหนึ่ง หมดเวลาแล้วครับหมดยัง โอ้สนามหนึ่งก็จบ
จบจบแล้วยังครับสนามหนึ่ง
แล้วครับสนามหนึ่งครับจบแล้วครับสนามหนึ่งจบแล้วครับ
จบแล้วครับอาจารย์เก
ครับผม
อ่าคู่ต่อไปสนามหนึ่งใครเอ่ย
สนามสอง อะไรนะพี่
คู่ต่อไปสนามหนึ่งใครเอ่ยครับอาจารย์เก
คู่ต่อไป สนามหนึ่งนั้นก็เป็น สิบหนึ่งปีครับ
สิบเอ็ดปีครับ
ครับผม
โอ้โหไม่หลุดครับแม่ สนามสอง เกษตรศาสตร์ช่วยกันจับไว้ได้ดีครับแม่
คู่ต่อไปสิบหนึ่งปีครับสนามหนึ่งครับ
ครับผม สนามหนึ่ง
วชิรวุฒิวิทยาลัย
ครับ
พบรราชวิทยาลัยทีมสองครับ
ครับผมเชิญครับ
สิบหนึ่งปีครับ
สิบเอ็ดปีครับ
ครับสนามหนึ่งนะครับโรงเรียนวชิรวุฒิวิทยาลัย โรงเรียนพบรราชวิทยาลัยทีมสองครับผม
ครับผม
สนามหนึ่งนะครับ ไปสลับสนามนี้ครับผู้ปกครองก็ย้ายตามมาแล้วผม
<laughs> ย้ายตามผลครับ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับผม
เดินกัน
นิดเดียวเดินประมาณไม่ถึง
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรครับผม
ครับผม
อ่าวันนี้ครับสนามนี้เลยครับพี่
จะได้ขยับเขยื้อนร่างกายไว้ด้วยครับ
อ่าทางนี้นะครับสนามสนามนี้เลยครับอ่าพบรทราบแล้วชิรวุฒิทราบแล้วครับผม
มาแล้วครับพอครับเชิญครับ
อ่าเชิญเลยครับไปวอร์มในสนามได้เลยยู ยูสิบเอ็ดครับนี่นี่
ยูสิบเอ็ด
ปักอยู่ที่หน้าอกเลยฮะเนี่ยโอ้โหแน่นอนนะ
ผมนึกว่า
ขอได้ไหมเสื้อเนี่ย
ผมนึกว่ายูโรเค้ก
นะ
นึกว่ายูโรเค้ก
ยูโรเค้กไม่ฮะเห็นแต่ของกินอยู่เรื่อย
<laughs> จนนี้
ไปอยู่อ่ะ
จนนี้
ครับผม
อ่าเกษตรศาสตร์ว่าอย่างไงครับ
ครับผม
สนามสอง
อ้าวในสนามปราโมทวิทยารามอินทราแล้วก็
ไปแล้ วหลุดไม่หลุดครับหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดโอ้ย ช่วยกันจับไว้ได้ครับ
เอาปรบมือให้กับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสาธิตเกษตรศาสตร์กับปราโมทวิทยารามอินทราครับสนามหนึ่งครับเรียบร้อยครับผม
ครับผมรุ่นเล็กกับรุ่นเล็กจบแล้ว
อ้าว สนามหนึ่งครับเชิญเลยครับวชิรวุฒิวิทยาลัย
ครับผม
พบรราชวิทยาลัยเชิญเลยครับทีมสองครับพบรราชวิทยาลัยทีมสองครับผม
รุ่นยูสิบเอ็ด
อ่าเชิญเลยครับเข้าแถวเลย
ยูสิบเอ็ดครับ
พี่เต้พี่โต้งพี่เบียร์เข้าแถวตรงนี้นะครับ
ครับ อ่านะครับสาธิตเกษตรศาสตร์ได้ทายมาอีกแล้ว
โอ้โหวชิรวุฒิเสียงดังเชียว พบร เงียบเลย